ก็กราบสวัสดีทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nini T GameR นะครับผมวันนี้เดี๋ยวเรามาดูไอเทม rune พลังแฝงของแพนด้ากันนะครับผมที่ผมเลือกใช้เนาะมาครับผมสำหรับไอเทมชิ้นแรกของแพนด้านะครับผมก็จะเป็นรองเท้ากัน ซี ซี นะครับผม ชิ้นต่อไปเนี่ยมันสามารถออกได้สองอย่างนะครับคือถ้าเราต้องการความแรงเนี่ยเราออกมาเป็น Broken คือเอาไว้ burst พวกตัวบางๆนะครับผมอย่างเช่นพวกมูลาดลิงแต่ถ้าเราเจอพวก fighter พวกสกัดหรือว่าพวกโอเมนหรือว่าพวกตัวอะไรที่มันต้องการความถึกแล้วก็ต้องการการยืนเลนชนนานๆนะครับผมเราจะออกมาเป็น spear นะครับผมอ่าพอเราได้ไอเทมชิ้นที่สองแล้วนะครับผมชิ้นต่อไปเนี่ยผมจะออกมาเป็นโอมิอาร์มนะครับเราจะเอาลด cooldown ด้วยนะครับผมมันได้ลด cooldown ด้วยได้เลือดด้วยนะครับผมแล้วก็ได้เรื่อง damage ด้วยนะครับพอเราได้โอมิอาร์มเสร็จแล้วนะครับผมชิ้นต่อไปเนี่ยมันสามารถออกได้สองอย่างนะที่ผมเห็นปกติใน rank นะครับผมก็คืออย่างแรกเนี่ยก็จะเป็นดาบใหม่นะครับผมดาบใหม่เราจะออกมากันพวกตัว burst burst นะครับผมตัวที่เราคิดว่าถ้าเราโดนจับแล้วมีโอกาสรอดยากอย่างเช่นโอเมนหรือว่าตัวที่สามารถ trade กับเราได้แล้วเรามีโอกาสตายนะครับเราก็จะออกดาบใหม่มานะแล้วก็ชิ้นต่อไปเนี่ยที่เขาจะออกกันนะครับผมก็คือมูลานะครับมูลาเนี่ยเราจะออกมาในกรณีที่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเกาะเยอะนะครับผมอย่างเช่นมีโมทอสมีหน้าหรือว่าตัวถึกๆอะ offlane นะครับผมโอเมนอย่างนี้นะครับเราก็จะออกเป็นมูลาก็ได้นะครับผมนะพอเราได้ไอเทมมูลาแล้วนะครับผมชิ้นต่อไปเนี่ยก็จะเป็นดาบแดงเลยนะครับผมแล้วก็ชิ้นสุดท้ายเนี่ยเราจะออกมาเป็นเกาะเกิดแล้วก็สับเคียวนะไอเทมมันก็จะไม่ต่างกันเยอะนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปดู top เซิร์ฟกันบ้างนะครับผมว่าเขาใช้เซตอะไรกันบ้างนะครับนี่นะครับผมถ้าเรามาดู top เซิร์ฟเนี่ยชิ้นแรกเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันแค่ Broken กับ spear นะครับผมก็อย่างที่ผมพูดไปถ้าเราอยากได้ความแรงนะครับก็จะเป็น Broken นะเอาไว้ burst ตัวบางๆนะครับผมแต่ถ้าเราอยากได้ความพิ้วด้วยความถึกเอาไว้ trade แบบนานๆนะครับผมก็จะเป็น spear ลองกินุสนะครับอ่า ส่วน cri เนี่ยผมไม่ค่อยออกนะครับผมรู้สึกว่าเราใส่ rune cri สิบหกมาแล้วนะครับผมผมก็เลยไม่ออก cri นะ เราจะออกเป็น damage อย่างอื่นแทนนะครับคล้ายๆกันนะครับผมไอเทมเนาะก็คนนี้ก็จะเป็นมูลานะครับโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูพลังแฝงกันบ้างนะครับผมว่าผมใช้พลังแฝงอันไหนนะครับ อ่าสำหรับพลังแฝงนะครับผมเราจะใช้พลังแฝงนี้เลยนะครับผมนี้นะหน้านี้เลยนะครับนะ ก็คือส่วนมากแล้วใน top serv เนี่ย คนจะใช้พลังแฝงนี้นะเดี๋ยวเราไปดู top serv นะครับก็จะเห็นว่าแทบจะไม่ต่างกันเยอะนะครับก็จะเป็น Devil นะครับผมแล้วก็สีส้มเนี่ยก็จะเน้นแรงนะครับผมหรือว่าจะเน้นแบบ safe safe หน่อยนะครับถ้าทุกคนต้องการความแรงแบบแรงมากๆเลยนะครับใช้สีส้มนี้นะเนี่ยไอ้พวกดาบสีส้มนี้นะครับผมมันจะแรงมากแต่ข้อเสียก็คือมันจะบางนะครับแต่ถ้าเราจะเอาแบบชัวร์ๆเลยนะครับผมก็จะเป็นพลังแฝงเซตนี้เลยนะเซตที่ผมใช้เลยนะครับผมมันก็จะไม่บางมากแต่ก็ไม่ได้แรงขนาดเซตสีส้มนะแล้วก็ยังมี Mark of Force นะครับผมเอาไว้พลิก fight ในบางจังหวะนะหรือว่าใครไม่อยากใช้ Mark of Force ก็สามารถใช้ Recovery ได้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่จะชอบนะครับต่อไปนะครับผมเดี๋ยวเราไปดู rune กันบ้างเนาะสำหรับ rune นะครับผมผมก็จะใช้เป็น cri สิบหกนะครับเราจะไม่ใส่สปิริตเนาะเพราะว่าเราจะเน้นเข้าไป burst combo แล้วก็ออกมานะครับผมพอไม่มี skill เราก็จะออกมาก่อนพอเรามี skill เราก็จะเข้าไปต่อนะครับผมเราจะไม่ยืนตีแบบตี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 นะครับอ่า rune ที่ใส่ก็จะเป็นเลกสิบเม็ดนะครับผมแล้วก็ Assassinate สิบเม็ดแล้วก็ Dragon Claw สิบเม็ดนะครับผมก็จะเป็นเซตนี้เลยนะครับผม rune ที่ผมใช้เนาะเดี๋ยวเราไปดู top serv กันบ้างนะครับผมว่าเขาใช้ rune อะไรกันบ้างนะอ่าคนนี้ก็จะเป็น cri สิบหกนะครับคนนี้ก็จะเป็นเจาะร้อยให้ cri นะครับก็จะเป็น Onslaught แปดเม็ดแล้วก็ cri สองเม็ดนะครับผมอ่าอันนี้ก็จะเป็น cri สิบหกแล้วก็ตรงกลางเนี่ยใส่สปิริตนะครับ อ่านี่ก็จะเป็นเจาะร้อยเลยนะ อ่านี่ก็ cri สิบหกอันนี้ก็จะเป็นเจาะร้อยนะครับผม อ่านี่ก็จะเป็นเจาะร้อยนะครับอ่านี่ก็ cri สิบหกนะครับผม rune มันก็จะมีอยู่สามอย่างนะครับผมก็คือเจาะร้อยแล้วก็ cri สิบหกนะครับผมแล้วก็เป็น rune ครึ่งๆกลางๆนะครับผม rune ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับ rune แพนด้าเนาะอันนี้ก็อยู่ที่ความชอบนะครับส่วนตัวแล้วผมใช้ cri สิบหกนะครับ skill Challenger เนี่ยผมจะเอาเป็น flicker ไปนะเพราะว่าแพนด้าเนี่ยความเท่ของมันก็คือ flick แล้วก็เหยียบนะครับหรือว่า flick skill สองงัดหรือว่า combo หรือว่าไล่ตามอะไรกัน ก็แล้วแต่นะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูการเดินเกมของแพนด้ากันนะครับมาครับเดี๋ยวเรามาดู draft ฮีโร่เกมนี้กันก่อนนะฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็จะเป็นสจวตเทนแลดนะครับผมตอนนี้ก็จะมีเรียวมะเนาะแล้วตัวสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นนาคอสนะครับผมตัว offlane ที่สามารถสู้กับเรียวมะได้เนี่ยก็จะมีแพนด้านะครับแพนด้าเนี่ยสามารถสู้กับเรียวมะได้เนาะแล้วเกมนี้เนี่ยแพนด้าสู้กับนาคอสได้นะครับสู้กับเลสกับโจ๊กเนี่ยก็ไม่ได้แย่นะครับผมเกมนี้ผมก็เลยตัดสินใจเอามาเป็นแพนด้านะสำหรับเกมนี้ใครจะเป็นโอเมนก็ได้นะก็ไม่แย่นะครับผมแต่ผมอยากตัดสินใจเอามาเป็นแพนด้านะแพนด้ากับเรียวม้าเนี่ยแพนด้าแทบจะชนะเรียวม้าเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับก็ตีไปเก้าสิบแล้วกันเนาะถ้าไม่ได้โดนลุมหรือว่าของไม่ได้ตามอะไรมากนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าแพนด้าเนี่ยมันชนะเรียวมะยังไงนะ แต่ก่อนที่เราจะไปดูในเกมผมขออนุญาตขายของสักครู่นะครับ ใครที่กำลังหาเว็บเติมเกมถูกๆ ผมขอแนะนำ Melo Top Up เติมถูก เติมไว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ add ไลน์ at Melo Top Up นอกจากนี้ยังมีเกมอื่นๆ อีกมากมายไม่ว่าจะเป็น พับ จี Mobile Valorant Genshin Free Fire Honkai LOL และเกมอื่นๆ อีกมากมาย หากใครสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผม มาครับเดี๋ยวเรามาดูการเดินเกมแพนด้าเจอเรียวมะกันเนาะสำหรับแพนด้าเนี่ยผมจะเป็น skill หนึ่งมาก่อนนะครับผมแล้วก็อัพ skill หนึ่งน้ำด้วยนะ ช่วงเลเวลหนึ่งเนี่ยแพนด้าสามารถสู้กับเรียวมะได้นะครับจริงๆเลเวลหนึ่งเลเวลสองแพนด้าก็สู้กับเรียวมะได้ตลอดนะแม้กระทั่ง late game นะครับ วิธีการสู้เนี่ยก็ไม่มีอะไรนะแล้วก็เข้าไปตีปกติเลยนะครับโจมตีนะอ้าวแล้วจังหวะนี้เนี่ยเรียวมะเหมือนจะมาดักเราก่อนนะครับแล้วก็พยายามตีไปเนาะพยายาม skill หนึ่งให้โดนนะนอกนั้นก็ตีปกติเลยนะครับเห็นไหมผมไล่ตีเนี่ยจะเห็นว่าเลือดผมเด้งนะครับเพราะว่าแพนด้าเนี่ย passive มันก็คือตีห้าครั้งแล้วเลือดเด้งนะครับแล้วก็ช่วงเลเวลหนึ่งเนี่ยเรียวมาไม่ได้มี ulti เพื่อดูดเลือดนะเพราะฉะนั้นเราได้เปรียบแน่นอนนะครับจังหวะนี้เราก็ control wave ไปเลยนะระหว่างนี้ถ้าเรียวมาเข้าใกล้ creep เราก็พยายามไล่นะครับการที่เราทำอย่างนี้จะทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยไม่ได้เงินนะเวลก็ไม่ได้นะครับเงินก็ไม่ได้นะเขาเรียกการ control wave นะครับตรงนี้ก็จะทำให้เราเนี่ยกด ฮีโร่ฝั่งตรงข้ามได้มากขึ้นนะครับผมก็จะรอ creep ตายไปเองเลยนะแต่ถ้าจะให้ดีเนี่ยเราพยายามตี creep ช็อตสุดท้ายนะครับแต่ผมกลัวไปตีโดน creep ข้างๆเนาะเลยทำให้ wave เนี่ยมันดันขึ้นไปนะครับเลยไม่ตีนะระหว่างนี้เราก็วนๆนะครับผมถ้าเรียวม้ากลับเราค่อยตี wave นะอ่าตอนนี้ผมก็รอนะครับเห็นไหมผมก็จะไม่ตี creep นะครับ เรารู้ว่าเรียวม้ายังไม่กลับเนาะ อ่าอันนี้ก็ตีทีสุดท้ายนะครับพอเรียวม้าจะมาเราก็หาจังหวะเล่นนะครับจังหวะนี้เราก็ได้ kill เรียวม้าไปเนาะจะเห็นว่าเรียวม้าเนี่ยเขาก็เป็นห่วง creep เหมือนกันเนาะถ้าเขาโดนอย่างนี้บ่อยๆเนี่ยเขาจะจนกว่าเราเยอะมากนะครับพอเราได้ฆ่าเรียวม้าเสร็จก็เหมือนเดิมทุกครั้งนะครับผมของ offlane นะก็ต้องเอามังกรนะครับระหว่างนี้เราก็ตีมังกรปกติเลยนะครับผมอ่า ตีไปนะไม่มีใครมาแย่งเราละเนาะ ตอนนี้ก็พยายามเติมเลือดเติมอะไรให้เต็มนะครับผมก็จะ เก็บเลือดหลังป้อมเลยนะพอเราเก็บเลือดหลังป้อมเสร็จนะจะเห็นว่า wave เรามาแล้วนะเราก็รอเคลียร์ wave นะครับตอนนี้เนี่ยจะมีคีล่าด้วยเนาะ อ่าระหว่างนี้เนี่ยเราเงินนำเรียวมานะครับเราก็จะหาเล่นเลยนะ อ่าเราเลเวลสี่ก่อนนะครับแต่จังหวะนี้ผมเหยียบไม่โดนเนาะแต่เรารู้ว่าเราน่าจะได้อยู่นะครับอ่าจังหวะนี้เรียวมา flick แล้วก็ skill ตามได้นะครับก็ได้ kill เรียวมะไปอีกแล้วนะครับผมจะเห็นว่ากดเรียวมะยับเลยนะครับผมต้นเกมเนี่ยเรียวมะสู้ไม่ได้เลยเนาะอ่าตอนนี้เราก็กลับบ้านไปรีเลือดปกติเลยนะครับ ระหว่างนี้เนี่ยเราก็ดู wave creep เนาะตอนนี้เนี่ยเพื่อนเรา fight เลนบนนะครับผม wave กลางไม่มีใครมารับเนาะตอนแรกเนี่ยเราก็จะวิ่งไปเติมเลนบนนะครับแต่ถ้าเราดูจาก fight เนี่ยเพื่อนเราตายไปแล้วเนาะเราก็เลยเลือกที่จะเคลียร์กลางนะครับ จังหวะนี้เรียวมะเข้ามานะเราก็เลยเลือกที่จะปล่อย creep ตัวนั้นไปเลยนะครับผมแล้วก็รีบวิ่งไปเอา creep ล่างนะจริงๆเราไม่อยากเสียเวลากับ creep ตัวเดียวนะครับเมื่อกี้นะมันก็มี creep ตัวเดียวนะครับเรามาเอา creep ล่างเนี่ยมันก็จะได้สองตัวนะ อ่าระหว่างนี้ก็เคลียร์ creep ปกตินะครับ อ่าตอนนี้จะเห็นว่าใน minimap เนี่ยนาคอสเขาได้มังกรแล้วเนาะแล้วเราเห็นว่านาคอสเนี่ย เขาอยู่เลนบนนะครับพอเราเห็นว่าเขาอยู่เลนบนนะครับผมเราก็จะมาตัด buff ฟ้านะ creep เลนเนี่ยเราปล่อยได้นะการที่เราปล่อย creep เลนแล้วมา buff ฟ้าอย่างนี้มันอาจจะทำให้เราเนี่ยไม่ได้รวยมากนะครับแต่มันส่งผลให้ป่าฝั่งตรงข้ามเล่นยากนะครับตอนนี้เราก็ตีไปนะครับผมอ่าพอเราได้ buff ฟ้าจะเห็นว่าตรงกลางเนี่ยมีไฟเนาะเราก็เอา buff ฟ้าเสร็จแล้วก็มาเติมเพื่อนนะครับแล้วแรดเนี่ยเหลือเลือดนิดเดียวนะครับเราก็เลยหาจังหวะเล่นนะแล้วก็ได้แรดมาตัวหนึ่งนะครับ พอเราได้แรดแล้วเราจะเอาเทนต่อเนาะแต่เหลียวมะมานะครับเรารู้ว่าตัวเราชนะนะครับเราก็เลยลองเล่นไปนะอ่าระหว่างที่เทนมาก็พยายามจะเอาเทนต่อนะครับแต่ เห็นว่าระยะเนี่ยมันไกลแล้วนะ พอเรากลับมาจะเห็นว่า creep กลางชนนะครับเราก็จะมา wave กลางก่อนเนาะแล้วก็ไปเอา wave ตัวเองนะครับ ระหว่างนี้ก็เดินปกติเลยนะ อ่าชิ้นแรกเนี่ย item ผมจะออกเป็น spear ก่อนนะครับนะ สาเหตุที่เราออก spear เพราะว่าเราอยากได้ลด cooldown ด้วยแล้วก็อยากได้ความพิวนะครับถึงแม้มันจะไม่แรงเหมือนโบเคนนะอ่าแล้วจังหวะนี้เนี่ยแรดพยายามมาโซน dark นะครับ เราก็เห็นแล้วนะว่าแรดมาโซนนะผมก็จะดูเรียวมะก่อนนะพอรู้ว่าเรียวมะไม่มานะเราก็จะไปช่วยเพื่อนเอา dark นะครับ อ่าจังหวะนี้ก็ได้ Dark Slayer ไปนะครับ พอเราเอา Dark Slayer เสร็จเนี่ยจะเห็นว่า wave creep ชนเนาะเราก็มาเอา wave creep ต่อนะครับ ระหว่างนี้เราก็รอเคลียร์ wave creep ก่อนนะครับ ตอนนี้เราจะให้เรียวมาเนี่ยโผล่ก่อนเนาะรอให้เรียวมาเนี่ย skill หนึ่งก่อนนะครับแต่เรียวมาไม่ได้ skill หนึ่งเนาะเราก็พยายามเล่นไปนะครับ จังหวะนี้ก็ใช้ combo ไปแล้วก็ตีไปนะครับผมแล้วก็ตีเหยียบแล้วก็กิ้งตีปกตินะครับก็ได้ kill เรียวมานะจังหวะอย่างนี้ผมว่าทุกคนเนี่ยน่าจะทำได้อยู่แล้วนะครับผมที่เหลือก็น่าจะเป็นการเดินเกมนะครับผมที่สำคัญเนาะแพนด้าตัวมัน ไม่ได้เล่นยากนะครับ combo ก็ไม่ได้เข้าใจยากเนาะ ระหว่างนี้เรามาตัด creep หลังป้อมนะครับผมระหว่างที่เราตัด creep หลังป้อมเนี่ยใน minimap จะเห็นว่านาคอสเนี่ยอยู่ตรงกลางเนาะ อพอเราเห็นว่านาคอสอยู่ตรงกลางเราก็จะมาดักนาคอสตอนเอา buff ฟ้านะครับ ระหว่างนี้เราก็พยายามดักนะแต่นาคอสเขางัดนะครับเหมือนเขารู้เนาะ จังหวะนี้เราก็พยายามเล่นไปนะครับ แล้วจังหวะนี้เรียวมะมานะผมก็เลยต้องกดแข่งนะครับเพื่อไม่ให้โดน damage เนาะพยายามสวนนะครับผม จังหวะนี้เราก็ได้นาคอสมาแล้วก็พยายามออกนะแต่ก็โดนเรียวมะช็อตนี้ไม่ค่อยคุ้มนะครับผมเพราะว่าเราเสีย shutdown นะครับแต่ก็ได้ป่านะก็ถือว่าไม่แย่นะครับแต่ก็ถ้าพูดตรงๆก็คือไม่คุ้มนะครับเราเสีย shutdown อ่าตอนนี้เราก็เกิดแล้วนะครับผมจะเห็นว่าคีร่าเนี่ยไปรับเลนล่างเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะปล่อยเลนล่างไปเลยนะครับผมแล้วก็มาเคลียร์กลางเนาะแต่จะเห็นว่าระหว่างที่เราเดินมาเนี่ยมันมีไฟอยู่นะตรงคีร่านะเราก็จะมาเติมเพื่อนนะครับระหว่างนี้เราก็เดินไปนะดูว่าฝั่งตรงข้ามจ่ายอะไรไปบ้างนะครับจังหวะนี้คีร่าตายเราก็เลยหาจังหวะ flick เล่นไปเลยนะ อ่าจังหวะนี้ก็ลำไปเล่นไปนะครับอ่าพอไม่มี skill ก็ตีธรรมดา ได้มาสอง kill นะครับผมช็อตนี้ก็ถือว่าคุ้มเลยนะครับจังหวะเมื่อกี้ก็เห็นว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยอยู่ใกล้กันนะเราเห็นแล้วว่าระยะการ flick เหยียบเนี่ยมันถึงนะครับแล้วก็ flick เหยียบไปเนาะพอเห็นว่าฝั่งตรงข้ามตายสองนะแล้วก็แวะมามังกรนะพอดูแล้วว่าไม่มีใครมากันเลนล่างนะครับแล้วก็มาตีป้อมต่อนะครับ ระหว่างนี้ก็รวบเคลียร์ creep ไปด้วยนะ ต้องแน่ใจนะครับผมว่าเลนล่างเนี่ยจะไม่มีใครมาเนาะเราถึงจะเคลียร์ creep นะครับเมื่อกี้เหมือนผมจะดู minimap ไปละผมเลยกล้าเคลียร์นะตอนแรกเนี่ยที่เราไม่กล้าไปตีป้อมนะครับเพราะว่าเราได้ kill มาสอง kill แล้ว skill เราเนี่ยมัน cooldown อยู่เนาะเราก็เลยไม่กล้ามาตีป้อมนะครับเผื่อว่านาคอสหรือว่าตัวอะไรจะมานะพอ cooldown เราใกล้เสร็จแล้วเราดู minimap แล้วเราก็เลยมาตีป้อมนะครับอ่าจังหวะนี้เรารีเลือดเสร็จแล้วเนาะจะเห็นว่าตรงกลางเนี่ยเหมือนจะมี fight นะครับเราก็จะมารอซ้อนเพื่อนนะตอนนี้เรามี skill ครบนะเราก็เลยสั่งบวกไปนะอ่าเทนเนี่ยอยู่ในพุ่มนะครับแล้วตอนนี้เนี่ยคิล่าโดดไปโดนแรดนะเราก็เลยพยายาม ulti ใส่แรดนะครับพยายาม burst แรดให้ตายนะแต่แรดก็รอดไปนะครับแล้วตรงกลางเนี่ยจะเห็นว่าคนเยอะเนาะพอเราเห็นว่าป้อมกลางเนี่ยไม่แตกแน่นอนนะผมก็เลยปล่อยกลางไปเลยนะครับผมแล้วก็พยายามจะมาดันเลนบนเพื่อเอาป้อมบนเนาะ อ่าระหว่างนี้เราเห็นเรียวมะแล้วนะครับผมพอเราเคลียร์เลนบนเสร็จก็เหมือนเดิมครับเราพยายามไปเติมเพื่อนก่อนนะผมก็จะสั่งบวกนะเพราะว่าผมเนี่ยมาถึงก่อนเรียวมะนะครับ อ่าระหว่างนี้เราก็จะไปคุม แอล ขวานะแต่จังหวะนี้เราเจอเทนนะครับเห็นว่าเทนเลือดน้อยนะเราก็เลยพยายามเหยียบไปเนาะอ่าแล้วจังหวะนี้เนี่ยแรดโผล่มาพอดีนะครับก็เลย โดน combo แล้วก็ตายไปเลยนะอ่าจังหวะนี้คีร่าเล่นต่อนะครับผมแล้วก็ได้มาอีกสอง kill เนาะก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับอ่าแล้วตอนนี้เราก็เกิดแล้วนะครับผมถ้าเราดูจาก minimap นะจะเห็นว่าตรงกลางเนี่ยเหมือนเพื่อนจะ fight เนาะเราก็เลยจะมาเล่นตรงกลางต่อนะครับอ่าจังหวะนี้เราก็พยายามมารอซ้อนนะครับเห็นว่านาคอสมานะแต่เราพยายามจะเอาเรียวมะนะ อ่าระหว่างนี้ผมเหยียบไม่โดนเนาะเราเลยปล่อย fight ตรงกลางไปเลยนะครับผมแล้วก็มารับ wave บนนะครับแต่ระหว่างที่เราปล่อย fight ตรงกลางเนี่ยจะเห็นว่าต้นไม้เนี่ยตายนะผมก็เลยลังเลนะครับว่าจะไปรับตรงกลางต่อดีไหมนะแต่เห็นว่าตรงกลางเนี่ยมี mage อยู่นะสามารถเคลียร์ creep ได้นะครับเราก็เลยปล่อยไปนะแล้วก็มาเคลียร์บนนะพอเราเคลียร์ wave บนเสร็จแล้วก็เหมือนเดิมเรามาเติมตรงกลางนะครับตอนนี้เราก็จะหาบวกนะพยายาม skill สองงัดแล้วก็เหยียบนะครับแต่แรดเนี่ย skill หนึ่งหลบเนาะแล้วจังหวะนี้นาคอสมานะเราก็เลยต้อง flick ออกนะครับตอนนี้นาคอสเหมือนจะเอาเราเนาะ skill สองเรา cooldown ใกล้จะเสร็จแล้วผมก็เลยสวนไปเลยนะครับผมก็ได้นาคอสมาหนึ่ง kill เนาะอ่าพอไม่มีเลือดก็กลับบ้านไปรีเหมือนเดิมนะครับสาเหตุที่จังหวะเมื่อกี้ผมไม่ได้ตัดสินใจเหยียบแรดทีเดียวนะเพราะว่าถ้าเรา skill สองแล้วก็ ulti เนี่ยมันจะชัวร์กว่านะครับแต่มันก็จะช้ากว่านะเมื่อกี้เนี่ยเราคิดว่าแรดเนี่ยไม่มีอะไรแล้วนะเราก็เลยตัดสินใจ skill สองเพื่อเอาความชัวร์นะครับผมแล้วก็เหยียบให้โดนเป๊ะๆนะแต่ก็แรดเนี่ยเขา skill หนึ่งทันเนาะอ่าระหว่างนี้เนี่ยพอเรารีเลือดอะไรเสร็จนะเราก็จะไปตรงกลางนะครับแต่จะเห็นว่าตรงกลางเนี่ยคนทีมเราเยอะแล้วเนาะผมก็เลยมาทำ wave ล่างก่อนนะครับเราเล่น off เนาะเราก็พยายามจะทำ wave ให้สูงๆนะครับผมเวลา fight เพื่อนเราจะได้เล่นง่ายเนาะ อ่าระหว่างนี้เราเคลียร์เลนล่างเสร็จแล้วนะครับผมเราก็จะไปรอซ้อนกลางต่อนะระหว่างนี้ก็ดู minimap ไปนะครับพอเราเห็นว่ามันไม่เกิด fight เนาะเราก็เลยจะไปขวานะครับแต่พอดูอีกทีเนี่ยเหมือนจะเกิด fight นะเราก็เลยมารอซ้อนเพื่อนนะครับ อ่าจังหวะนี้เนี่ยเราก็หาจังหวะเล่นก่อนนะพยายามโฟกัสโจ๊กนะครับแต่โจ๊กเนี่ยเขามี skill สองเนาะเราเลยเอาไม่ได้นะครับพอเราเห็นว่าไม่ได้เราก็ถอยมานะอ่าแล้วจังหวะนี้เนี่ยเรียวมาอยากแทงนะครับเราเห็นเราก็เลย ulti เหยียบไปเนาะอ่าแล้วเทนเนี่ยเหลือเลือดนิดเดียวนะเราก็เลยพยายามไล่นะแต่นาคอสเนี่ยมาซ้อนนะครับเลยทำให้จังหวะนี้เราไม่รอดนะครับอ่าแล้วตอนนี้เราก็เกิดแล้วนะ wave ล่างเนี่ยสูงแล้วนะครับผม wave กลางเนี่ยมีคนรับเยอะแล้วเนาะแล้ว wave บนเนี่ยยังไม่มีใครมานะครับเราก็จะมาทำ wave บนก่อนเนาะจังหวะนี้เนี่ยเราเห็นเราว่าเรียวมาเนี่ยอยู่เลนบนนะครับเราก็จะ รอให้เรียวมะเนี่ยเคลียร์ก่อนเนาะ skill หนึ่งสองครั้งเหมือนเดิมนะครับแล้วก็พยายามเข้าไปนะอ่าจังหวะนี้ก็ combo ไปนะครับมี skill อะไรก็จ่ายไปเลยนะระหว่างนี้ก็ตีๆไปเนาะอ่าจังหวะนี้เรียวมะก็ตายไปนะครับผม พอเราได้เรียวมะเสร็จแล้วเราก็มาทำ wave ต่อนะ การที่เราจะเข้าเรียวมะเนี่ยผมแนะนำให้รอ skill หนึ่งของเรียวมะสองทีเนาะเพื่อเพิ่มโอกาสในการได้ kill นะครับถ้าเรียวมะยังมี skill หนึ่งสองทีเนี่ยเขาก็มีโอกาสรอดยิ่งขึ้นนะแต่ถ้าเขาไม่มี skill หนึ่งละเขาก็จะไม่มี skill หนีแล้วนะครับอ่าระหว่างนี้เราไม่มีเลือดแล้วเนาะเราก็เลยต้องกลับบ้านมารีก่อนนะครับถ้าเราไม่มั่นใจเนี่ยเราก็จะไม่ดันต่อนะครับเมื่อกี้เรามีเลือด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เองนะโดน combo อะไรก็ตายนะครับอ่าจังหวะนี้คีร่าก็พยายามจะไปเอาแรดเนาะเราเห็นแล้วนะแต่เราว่าเราไปไม่ทันนะครับเราก็เลยเลือกที่จะเคลียร์ wave นะครับอ่าระหว่างนี้เราก็ดูอีกทีเหมือนว่าคีร่าเนี่ยจะเอาไม่ได้นะเราก็เลยจะไปซ้อนนะครับแต่ดูอีกทีแล้วว่าคีร่าเนี่ยได้แน่นอนนะเราก็เลยปล่อยไปนะครับระหว่างนี้เราเคลียร์ wave บนเสร็จแล้วเนาะจะเห็นว่าป่าเราเนี่ยเอามังกรอยู่นะครับเราก็จะไปช่วยป่าเอามังกรเนาะ ตอนนี้ก็ตีมังกรปกติเลยนะ ระหว่างนี้เนี่ย wave บนชนนะครับเราเห็นว่า creep เป็นมันม่วงเนาะ เราก็เลยไปเคลียร์ creep ก่อนนะครับเสียดายตังค์นะ อ่าระหว่างนี้ก็ตี creep ไปนะครับพอเราตี creep เสร็จเห็นว่ามังกรใกล้ตายนะเราก็เลยปล่อยนะครับแล้วก็พยายามมาดันบนต่อเนาะแต่เจอเรียวมะนะครับพอเรารู้ว่าเรียวมะเนี่ยอยู่พุ่มบนนะครับเรียวมะเนี่ยต้องเคลียร์ creep เนาะผมก็เลยจะมาดักทางกลับของเรียวมะนะครับก็คือเรียวมะเนี่ยมีโอกาสไปตรงเลนกลางสูงเนาะ อ่าระหว่างนี้เรียวมะมานะครับแล้วก็ combo ให้เต็มชุดไปเลยนะแล้วก็เหยียบไปนะครับผมแล้วก็เล่นไปนะ อ่าจังหวะนี้ก็เล่นไปนะครับผมอ่าแล้วเรียวมะเนี่ย flick แล้วก็หิวนะครับแล้วก็ flick ตามเนาะแต่แรดเนี่ยมาซ้อนพอดีนะครับผมก็เลยทำให้เราตายไปเนาะสาเหตุหลักๆช็อตนี้ก็คือเราหิวนะครับมาครับตอนนี้เราก็เกิดแล้วนะ wave ล่างเนี่ยมีคนรับแล้วเนาะตรง wave กลางเนี่ย mage กำลังจะถอยนะครับแล้วเทนเนี่ยพยายามไล่เนาะเราก็จะมาซ้อนนะครับตอนนี้ก็เหลือเทนแค่ตัวเดียวนะผมก็เลยเท skill ไปเลยนะครับอ่าระหว่างนี้เราก็ตีตีไปเนาะอ่าเห็นเทนใกล้ตายก็เข้าไป skill หนึ่งก็ได้เทนมานะครับแล้วแรดเนี่ยส่วนผมเนาะเราไม่มีเลือดเราก็เลยต้องออกมานะครับผมแล้วก็กลับบ้านไปรีเลือดนะครับระหว่างที่เราจะไปรีเลือดหรือว่าระหว่างที่เราตายกำลังจะเกิดเนี่ยเราต้องดู minimap นะว่าเลนไหนเนี่ยที่เราควรทำนะครับตอนนี้จะเห็นว่าเลนบนสูงเลนกลางมีเพื่อนเราแล้วนะแต่เลนล่างเนี่ยยังไม่มีใครเคลียร์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมาเคลียร์ wave ล่างเนาะอ่าระหว่างนี้เราก็เคลียร์ไปนะแต่นาคอสเนี่ยอยากรู้อยากเห็นนะครับเราก็เลยจะพยายามเอานาคอสนะแต่เราเหยียบไม่โดนนะครับแต่นาคอสเนี่ยสวนเนาะเราก็เลยตัดสินใจสู้ไปเลยนะครับผมจังหวะนี้ skill สองมาพอดีก็ได้ kill นาคอสไปนะก็เกือบตายนะครับผมเมื่อกี้เรา ulti ไม่โดนเนาะถ้าเรา ulti โดนเนี่ยเราสู้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะแต่เมื่อกี้เรา ulti ไม่โดนนะทำให้เราเนี่ยเกือบแย่นะครับตอนนี้พอเราอะไรเสร็จเราก็มาช่วยป่าเอา Dark Slayer นะพอเราเห็นว่าป่าเราเนี่ยเอา Dark Slayer ได้แน่นอนนะครับแล้วก็ไปเคลียร์ creep เลนแล้วก็กลับบ้านไปรีเลือดเหมือนเดิมนะครับพอเรารีเลือดเสร็จเนี่ยก็เหมือนเดิมครับดู minimap นะผมก็จะไม่ค่อยตัดตอนที่เราเดินออกจากป้อมนะครับเพราะว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยสังเกตตรง minimap เนาะจะได้รู้วิธีการเดินเกมนะครับผมนะอ่าตอนนี้เนี่ย wave creep ล่างเนี่ยกำลังจะชนนะเราก็จะเคลียร์ wave creep ล่างแล้วก็ให้ creep เนี่ยดันไปนะครับพร้อมกับเอาป้อมเนาะ อ่าระหว่างนี้ก็ตาม creep ไปนะครับ จะเห็นว่าเพื่อนเราเนี่ยเล่นกันอยู่นะ ระหว่างนี้เราก็รอดูจังหวะนะครับ อ่าพอบี fight แล้วก็ flicker จะเอานาคอสนะแต่นาคอสหนีไปได้นะครับ แต่เราเนี่ยได้ red มาเนาะระหว่างนี้เราก็ fight ต่อนะแล้วก็ได้เทนมานะครับ พอไม่มีอะไรแล้วนะเราก็มาป้อมนะครับ ตอนนี้เนี่ยจะเห็นว่า wave creep ล่างเนี่ยเลือดเหลือนิดเดียวนะเราก็จะปล่อย wave creep ล่างไปนะครับ แล้วก็ไปเล่นตรง wave creep กลางนะครับ เราพยายามจะหาจังหวะเข้าจังหวะที่สองนะครับ ระหว่างนี้เราก็จะรอ creep wave เข้าป้อมนะเราถึงจะเอาป้อมได้นะครับ แต่จะเห็นว่าตรงกลางเนี่ยฝั่งตรงข้ามก็ไม่ยอมให้ creep wave เข้าป้อมนะครับ แล้วก็ creep ขวาเนี่ยมาแล้วนะเราก็จะพยายามกดดันตรงขวาต่อนะครับ แต่มันไม่มีใครมาช่วยนะครับ เราก็เลยต้องถอยมาก่อนนะ คือเราทำ wave ไม่ค่อยสวยด้วยนะครับผม creep มันเข้าไม่พร้อมกันเนาะ คือถ้าจะทำให้ wave สวยเลยเนี่ยเราควรทำสาม wave นะครับ ถ้าเราทำสาม wave เนี่ยฝั่งตรงข้ามก็ต้องแบ่งคนกันนะ ก็จะทำให้เราเนี่ยมีโอกาสได้ป้อมง่ายนะครับ ตอนนี้เนี่ยถ้าเราดูจากเวลาเนาะมันก็อีกประมาณ สามสิบ วินะครับ Dark Slayer จะเกิดนะ แล้วเลือดผมเนี่ยมันไม่เต็มเนาะเราก็เลยเลือกที่จะ warp กลับบ้านเลยนะครับผมเพื่อที่จะเติมเลือดให้เต็ม แล้วก็ให้พร้อมเวลา Dark จะเกิดนะ เราก็จะบอกเพื่อนด้วยนะครับผมว่า Dark จะเกิดนะ บางคนเนี่ย fight จนเพลินนะลืมดูเวลา Dark เกิดนะครับเรากลัวเพื่อนเนี่ยไปตายจังหวะที่ Dark เกิดนะแล้วก็บอกเพื่อนด้วยละกันนะครับ จังหวะนี้เรารีเลือดอะไรเสร็จนะเราก็มาเคลียร์ wave ล่างนะครับ ถ้า Dark Slayer เกิดบนเราก็จะเคลียร์ wave ล่างเนาะถ้า Dark Slayer เกิดล่างเราก็จะเคลียร์ wave บนนะครับ ก็คือง่ายๆนะทำ wave ตรงข้ามกับ Dark Slayer เกิดนะครับ อ่า แล้วตอนนี้เนี่ยเราเคลียร์ wave ล่างเสร็จแล้วเนาะ แล้วก็ตรงเพื่อนเนี่ยมีไฟนะครับ เราก็จะรีบวิ่งตามไปนะ ตอนนี้เนี่ย mage ไล่นาคอสอยู่นะ เราก็เดินกลางๆนะครับผมระหว่าง fight กับหานาคอสเนาะ แล้วจังหวะนี้เราเห็นนาคอสเอาฟ้าเราก็เลยมาไล่นาคอสนะครับ แต่ก็เหยียบไม่โดนเนาะ นาคอสมี skill นะครับ อ่า ระหว่างนี้ก็ไล่ไปเนาะ อ่า แล้วจังหวะที่ผมมี skill เนี่ยนาคอสเขามี skill พอดีนะ แต่เราก็เลือกที่จะไล่นาคอสนะครับผม แล้วก็เลนบนเนี่ยเพื่อนเรากำลังเอา Dark อยู่เนาะ ก็จะเป็น สามสอง นะครับ โอกาสที่เราจะได้ Dark เนี่ยมันมีมากกว่าอยู่แล้วเนาะ อ่า ระหว่างนี้เราไล่นาคอสสูงละเราก็พยายามจะไปดูตรง Dark Slayer นะ แต่เพื่อนเราเนี่ยไหวนะครับ พอเราได้ Dark Slayer เสร็จแล้วนะ เราก็จะมาทำ wave ล่างก่อนนะครับ ระหว่างนี้เราจะเห็นว่า buff ฟ้าเนี่ยก็จะเกิดอีก สองสาม วินะครับ อ่า เราก็จะรอดักนาคอสนะครับ นาคอสเนี่ยเคลียร์ขวาพอดีเนาะ เราก็รอในพุ่มไปนะครับ รอนาคอสมา buff ฟ้านะ อ่าแล้วนาคอสมาแล้วก็ skill สองแล้วก็เหยียบไปนะครับผม แล้วก็ได้ kill นาคอสมานะ เลือดเราเต็มนะครับ พอเทนมาเราก็พยายามจะตัดเลือดเทนนะครับ ตอนนี้ก็พยายามตัดเลือดเทนให้ได้เยอะที่สุดนะ อ่า ตอนนี้พอเราไม่ได้เทนแล้ว wave กลางเข้านะครับ ผมก็เลยเลือกที่จะมาเคลียร์ wave กลางเพื่อป้อมนะครับ อันนี้เราก็หาจังหวะนะ จังหวะนี้โจ๊ก skill ไปแล้วเราก็เลย combo แล้วก็ skill เหยียบไปนะครับผม แล้วก็กดดาบใหม่แล้วก็ตีๆไปเนาะ จังหวะนี้เราแทงป้อมอยู่นะครับ เราก็เลยต้องออกมาก่อนนะ พอเราออกมาแล้วเห็นว่า wave บนเข้านะครับ แล้วก็มาทำ wave บนต่อเนาะ ระหว่างนี้ก็รอ skill cooldown นะครับผมนะ ให้เพื่อนเล่นให้ก่อนนะ ตัวไหนมีเลือดนะครับ เราก็จะรอจังหวะหาเหยียบนะครับ จังหวะนี้เรียวมะมานะครับเราก็พยายามจะเหยียบเรียวมะนะแต่เรียวมะเนี่ยตายก่อนนะครับแล้วเพื่อนเราก็ตีป้อมนะก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับแนวทางการเล่นแพนด้าเจอเรียวมะนะวิธีการสู้เรียวมะเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมพยายามรอให้เรียวมะเนี่ยใช้ skill หนึ่ง สองทีก่อนเนาะแล้วเราก็เข้าไป combo นะครับโอเคครับผมหากทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะจะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปแบบนี้ต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ